สวัสดีค่ะ OkPk17 Channel ค่ะวิดีโอนี้นะคะมาดูวิธีการต่อแผ่นสี่เหลี่ยมนะคะที่เราได้ถักนะคะแผ่น สี่เหลี่ยมแบบนี้ไว้ในคลิปที่แล้วแล้วนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะแปะไว้นะคะทางด้าน ตัว i นะคะสำหรับที่ได้ทำแผ่นสี่เหลี่ยมไว้นะคะก็คลิกเข้าไปดูได้นะคะเดี๋ยววิดีโอนี้มาดูวิธีต่อแผ่นสี่เหลี่ยมแบบนี้กันนะคะ โอเคเดี๋ยวมาดูเส้นไหมที่จะใช้ในการทำขอบนะคะริมหรือว่าช่วยต่อนะคะก็เราจะเตรียมไว้นะคะอาจจะเป็น2ม้วนก็ได้นะคะเพราะว่าเราต้องต่อทีละ2แผ่นนะคะให้ติดกันจึงต้องใช้นะคะสีนะแบบนี้นะคะ2เส้นนะคะนะแบบนี้นะคะ ก็อาจจะใช้2ม้วนหรือว่าอาจจะใช้ม้วนเดียวแต่ดึงออกมานะคะให้เป็นปลายทั้งสองแบบนี้เราทำนะคะแผ่นนะคะไว้อยู่4แผ่นนะคะก็เป็นลายหัวใจนะคะแล้วก็ลายสีล้วนนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาหัวใจกับสีล้วนนะคะสลับกันแบบนี้นะคะเหมือนอย่างที่ได้เห็นนะคะในช่วงแรกนะคะ จะต่อสีล้วนนะคะแล้วก็สีนะลายหัวใจนะคะก็ให้นะคะนำเส้นไหมมา เราจะต่อด้านนี้นะคะก็ให้นะคะนำนะคะ ชิ้นไหนก็ได้นะคะที่อยากจะให้อยู่ทางขวานะคะก็นำนะคะอันนี้เป็นด้านในนะคะก็ต้องประกบเข้าแบบนี้ใช่ไหม ด้านในกับด้านในนะคะนะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วทีนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะ ทำ สอดเข็มนะคะ จากด้านในนะคะออกไปนะแบบนี้นะคะเกี่ยวเส้นไหมลอดแล้วก็ ทำปมนะคะ1ปมแล้วก็ขึ้นโซ่2นะคะ โอเคเสร็จแล้วนะคะหลังจากนั้นก็นำแผ่นต่อไปมานะคะ อันนี้จะทำ double โครเชต์นะคะลงนะคะที่ ช่องนะคะกลางมุมนะคะ1ครั้งนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ อันนี้จะ ให้ขึ้นนะคะ1โซ่นะคะในช่วงหน้านะคะที่ถักด้านหน้าจะขึ้น1โซ่นะคะแล้วหลังจากนั้นก็ทำ double โครเชต์แทงนะคะข้ามหลัก ด้านหลังนะคะ1หลักนะคะไป ลงหลักที่2นะคะ แบบนี้นะคะทำ double โครเชต์ แล้วก็กลับมานะคะที่ ด้านหน้านะคะทำ double โครเชต์นะคะข้ามไป1หลักนะคะ นะทำแบบนี้นะคะแล้วหลังจากนั้นก็ขึ้น1โซ่นะคะ โอเคแบบนี้นะ ก็จะทำนะคะสลับกันแบบนี้ไปจนครบนะคะถึงอีกมุมหนึ่งเลยนะคะนี่นะมุมนี้นะคะ ก็ช้าๆนะคะดูอีกทีนะคะ พัน นะคะ แล้วก็ข้าม1หลักของด้านหลังไปนะคะ อันนี้ข้าม มาทำหลักถัดไป ถัก double crochet แล้วก็พันมาทำ double crochet ที่แผ่นหน้านะคะโดยข้าม1หลักนะคะ โอเค แล้วทีนี้ก็ขึ้น1โซ่นะคะ โอเคเรียบร้อยนะคะก็ทำต่อไปนะคะจนถึงมุมนะคะ อีกฝั่งหนึ่งเลย หลังจากที่ต่อแผ่น2แผ่นนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปนะคะในการถักนะคะที่จะต่อชิ้นนะ2ชิ้นถัดไปนี้นะคะ ให้นำมาวางนะคะในลักษณะที่ต้องการก่อนนะคะแล้วก็ค่อยจับนะคะให้เป็นคู่นะแบบนี้นะคะ นี่นะคะแล้วก็ นำเจ้าตัวเส้นนะคะที่ได้ถักไปแล้วนะ นี่นะคะขึ้นมาแบบนี้ ตัวที่จบนี้ก็คือด้านหน้านะคะแล้วก็ขึ้น1โซ่ไว้แล้วนะคะจากนั้นนะคะก็จะ ไปที่แผ่นหลังนะคะนี่นะ แผ่นหลังสีขาวนะคะ ทำที่มุมนะคะ อันนี้ก็ทำ double crochet นะคะ1ครั้งแล้วก็กลับมาแทงนะที่แผ่นหน้านะคะนี่นะคะแทงที่แผ่นหน้านะคะมุมของเขานะคะ ก็ทำ double crochet นะคะ แล้วก็ขึ้น1โซ่นะทีนี้ก็ถักเหมือนเดิมเลยค่ะไปที่แผ่นหลังนะคะข้าม1หลักนะคะ ทำ double crochet นะทำเหมือนตอนต่อ คู่แรกเลยนะคะนี่นะคะข้าม1หลักด้านหน้าลงถัดไปนะคะ ทำแบบนี้จนถึงมุมนะคะสุดท้ายเลยนะคะ ฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปนะคะก็ทำอีกฝั่งนะคะทางนี้ ก็ให้นำเส้นไหมนะคะอีก1เส้นนะคะนะ หรือว่าจะเป็นอีก1กลุ่มนะคะก็นำมานะคะปลายไหมนะคะก็ทำเริ่มเหมือนเดิมนะคะ ก็ ทำนะคะที่เจ้าตัวมุมนะคะเราถนัดทางขวานะคะก็ทำมุมนะคะอันนี้ด้านหลังนะคะเราจะเลือกที่ด้านหลังนะคะก็ทำนะคะแทงเข็มนะคะแล้วก็ทำ2โซ่นะคะ ขึ้น2โซ่1 2แล้วก็ทำ double crochet นะคะที่เจ้าตัว มุมด้านหน้านะคะแผ่นหน้านะคะแล้วก็ ขึ้นนะคะเหมือนเดิมนะคะก็คือ1โซ่นะคะแล้วก็แทงนะคะที่เจ้าตัวแผ่นหลังโดยการ นะคะเหมือนเดิมเลยก็คือเว้น1หลักนะคะแทงลงหลักถัดไป ทำเหมือนกับการต่อแผ่นแรกเลยนะคะ แล้วก็ทำ double crochet นะคะที่แผ่นหน้าข้าม1หลัก นะคะ แล้วก็ทำ1โซ่นะคะ โอเคทำต่อไปเรื่อยๆนะคะจนถึงมุมนะคะของแผ่นแรกนะคะแล้วเดี๋ยวจะมาดูการต่อในแผ่นที่2นะคะนี่นะคะ โอเค เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆก่อนนะคะ โอเคเมื่อมาถึงช่วง สุดท้ายของมุมนะคะ ก็ขึ้น1โซ่กันไว้แล้วใช่ไหมเอ่ยต่อจากนี้นะคะเราก็จะไปทำแผ่นถัดไปกันค่ะทำ double crochet นะคะตัวนี้จบด้านหน้าแล้วใช่ไหมเราต้องไปด้านหลังเลยนะคะก็ข้ามนะคะไปที่แผ่นหลังของคู่ถัดไปเลยนะคะก็ทำเหมือนเดิมนะคะไปทำที่มุมเขาก่อนนะคะ นะก็ทำ double crochet นะคะ แล้วก็ เกลียวทำ double crochet นะคะที่เจ้ามุมของแผ่นสีขาวด้านหน้านี้เลยนะคะ แล้วก็ทำตาม step เดิมไปเลยค่ะ นี่นะคะ และก็ขึ้น1โซ่หลังจากนั้นก็นะไปที่แผ่นหลังนะคะทำเหมือนเดิมนะคะข้าม1หลักถักที่หลักที่2นะคะหลักถัดไป นะแล้วก็กลับมายังแผ่นหน้านะคะ ข้าม1หลักนะคะ แล้วก็ถัก double crochet นะ อันนี้ก็คือ ทำ step เดิมไปเลยนะคะแล้วก็ขึ้น1โซ่นะคะนะถักจนถึงมุมเลยนะคะ โอเคค่ะตอนนี้นะคะก็ถึงนะคะช่วงสุดท้ายแล้วนะคะนะ ตรงกลางเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็เหลือนะคะห่วงไว้นะอันนี้ก็เหลือห่วงไว้เหมือนกันนะคะแล้วหลังจากนั้นเราจะทำขอบนะคะให้เหมือนกับตรงกลางเลยนะคะก็เดี๋ยวจะ ขึ้นนะคะอันนี้ขึ้น1โซ่ไว้แล้วนะคะต่อไปก็จะขึ้นนะคะอีกนะคะ1 2นะคะให้เป็น3โซ่นะคะ แล้วก็ทำลงที่มุมนะคะ1ครั้งนะคะ double crochet เสร็จแล้วเราก็จะทำ1โซ่นะคะแล้วก็ทำ double crochet ข้ามนะคะ1หลักนะ แล้วก็ขึ้น1โซ่ ข้าม1หลักนะคะ ถักไปแบบนี้นะคะ1โซ่ข้าม1หลัก นะ อันนี้ก็คือ จะถักนะคะอ้อมมานะคะจนถึงช่วงนี้นะคะปลายนะมุมนี้นะคะ แล้วก็ ถัก อ้อมมาเรื่อยๆนะคะตรงนี้นะ โอเคมาถึงช่วงมุมของแผ่นแรกนะทางนี้แล้วนะคะก็ให้ ทำนะคะขึ้น1โซ่เสร็จแล้วเราต้องทำที่มุมอีก1ครั้งนะคะ นะเพื่อ ที่จะให้เขาเป็นมุมนะคะต่อนี้โค้งได้ แบบปกตินะคะโอเคก็ขึ้น1โซ่ค่ะแล้วก็ข้าม1หลักนะคะเหมือนเดิมนะคะทำต่อไปนะคะจนถึงช่วงนี้นะแล้วเดี๋ยวกลับมาดูอีกทีนึงนะคะ โอเคมาถึงช่วงนะคะมุมนะคะเชื่อมแล้วนะคะก็อันนี้ขึ้น1โซ่ไว้แล้วนะคะหลังจากนั้นก็ทำลงนะคะที่มุมนะคะ1ครั้ง แล้วตรงนี้นะคะช่วงเส้นเขาจะประมาณ2นะคะเราก็จะขึ้นโซ่นะคะ2แล้วก็ถักนะคะลงนะคะนี่นะ double crochet ลงตรงช่วงกลางนี้นะคะให้แทงลงไปนะคะ นะ แบบนี้นะคะทำ double crochet ขึ้น1ครั้งนะคะแล้วก็ขึ้น1 2โซ่แล้วก็ไปทำที่มุมนะคะของแผ่นถัดไปนะคะ ทำ double crochet และก็ค่อยถึง1โซ่นะคะแล้วก็ถักตามปกติค่ะ ข้ามนะคะ1หลักถักตามปกตินะคะทีนี้1แล้วก็ข้าม1หลัก แล้วก็ ขึ้นนะคะ1โซ่ข้าม1หลักนะคะนะทำแบบเดิมเลยนะคะในช่วงมุมนะคะอะไรอย่างนี้นะคะเมื่อมาถึง อีกฝั่งหนึ่งนะคะตรงนี้นะจะ ทำจบนะคะแล้วก็ใช้ฝั่งนี้ทำต่อเลยก็ได้นะคะนี่นะคะ หมุนต่อไปนะคะทำจนครบรอบนะคะ โอเค นี่ก็เป็นวิธีการนะคะเชื่อมนะคะแผ่นนะคะทั้ง4นะคะที่ได้ถักนะคะแผ่นเตรียมไว้แล้วนะคะโอเคยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง OkPk17 Channel กันต่อนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ